วันนี้มี Mini Review คอนซีลเลอร์น้องใหม่นะคะ ของ KATE มาแนะนำกันค่ะ ตัวนี้คือ KATE Liquid Concealer เป็นคอนซีลเลอร์ที่ช่วยปกปิดรอยคล้ำใต้ตาได้ แล้วก็สามารถใช้เป็นไฮไลท์ที่ช่วยปรับให้ใต้ตาดูสว่างได้ด้วยนะคะ รูปแบบของเขาจะเป็นเหมือนปากกา marker แบบนี้นะคะ โดยการที่หมุนทางด้านปลายคอนซีลเลอร์ก็จะค่อยๆออกมาเราใช้แปรงเนี่ยปาดไปที่ใต้ตาได้เลยนะ ใช้งานสะดวกมาก มีให้เลือกนะคะ สองเฉดสีคือเฉดออกสีเนื้อโทนส้มนะคะ แล้วก็เฉดสว่างออกสีโทนเหลืองนะ สำหรับทิปในการใช้คอนซีลเลอร์รุ่นนี้นะคะ แนะนำให้ใช้นิ้วค่อยๆกดนะ จะช่วยเพิ่มการปกปิดรอยคล้ำใต้ตาได้ดีมากขึ้นค่ะ ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาใช้ดูนะคะ ตัวนี้ขนาด หนึ่งจุดเจ็ด กรัมนะคะ ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ